สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับช่องคนต้นเรื่องครับ พามาชมบรรยากาศสวยๆที่วัดอรุณนะครับวันนี้ ช่วงเย็นๆครับ คนเยอะเลยบรรยากาศดีมากนักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันอยู่เดี๋ยวหลบสักนิดนึง สวยมากครับ เย็นวันนี้อากาศดีมากเลย หลายจุด ได้ทำการปรับปรุงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ปรับปรุงใหม่สวยๆเลยครับ บางช่วงก็จะมีเป็นไอน้ำครับ มีไอน้ำด้วยด้านในนี่ ปรับปรุงสวยเลยครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านในกันครับ ชาวอินโดนีเซียมากันกลุ่มใหญ่เลยครับเดี๋ยวไปดูกัน โอ้โห มากันกลุ่มใหญ่เลย กำลังถ่ายรูปกันอยู่ โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยครับ สวยมากวันนี้ วัดอรุณ แดดอ่อนๆครับสบายๆเลยช่วงบ่ายๆนะ ว้าวน่ารักทุกคนเลย
Tiga, au, uh, freestyle. Satu, dua.
น่ารักมากครับโอ้ฝรั่งสวมชุดไทยอยู่ด้านหลังนั้น สวยครับ ด้านซ้ายนี่ก็ชุดไทยสวยๆเหมือนกัน โอ้วันนี้สดชื่นครับ บรรยากาศดีๆเลย อ๋อ สวัสดีค่ะวัดอรุณ สวัสดีค่ะวัดอรุณ น่ารักทุกคนเลยครับ กั้นเชือกแล้วนะ น่าจะเตรียมความพร้อมสำหรับ ช่วงเทศกาลลอยกระทงครับ ว้าว ด้านซ้ายนี้คนเยอะครับ นู่นเลย มีน้องๆมาทัศนศึกษาด้วย ส่วนท่าเรือเต็มเลยครับ ท่าเรือคนเต็มเลย เต็มท่าเรือเลยครับ มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นนะ ดูที่วิหารน้อยสิครับ ชุดไทยสวยๆเลย เดี๋ยวจะพาชมด้านในนะครับ ไปครับไปดูบรรยากาศด้านในกัน ว้าว สวยมาก สวยจริงๆครับ ไปทางขวาก่อนดีกว่า เยอะไปหมดเลย สวยมากๆเลยครับ เดี๋ยวให้นักท่องเที่ยวเขาขึ้นไปกันก่อน เดี๋ยวเราตามไปครับ ขึ้นไปด้านบนเลยครับ โอ้ ตามคนสวมชุดไทยไปครับ สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ พระอาทิตย์สวยมาก ดวงอาทิตย์สวยมากครับ อยู่ตรงตรง ด้านหลังของพระปราง มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยครับ พี่ๆว่าไงสวยไหม อ๋อ พี่ๆ เอฟ ซี ว่าไงครับ สวยไหมโอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลย ชุดไทยก็มีทุกเพศทุกวัยนะครับ สวยๆเลย นี่ฝรั่งเขาก็มีความสุขกับการถ่ายรูปเขา ไปครับ ไปชมจุดอื่นกันต่อ เห็นแล้วมีความสุข ได้เห็นแล้วมีความสุขครับ ด้านบนก็สวยมากเลยครับ ให้สวยทั้งนั้นเลย โอ้ด้านนี้คนเยอะครับ พี่น้องเมียนมาก็มานะครับเนี่ย ชาวอินเดียก็มา ชาวศรีลังกาก็มา ดูจากชุดนะพี่ๆ โอ้โห สวยจริงๆครับ ชุดไทยนี่มีเสน่ห์มากๆเลย ด้านบนนั้นก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลย พระปรางก็งดงามมากนะครับ เข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวแล้วครับ ชาวต่างชาติเข้ามาร้องว้าวเลยครับ ผมลงมาด้านล่างนะครับ ดูประตูทางเข้าสิครับ นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันเข้ามาอย่างเยอะแยะเลยครับ ช่วงเย็นๆคนจะเยอะครับวัดอรุณนะฮะ นักท่องเที่ยวจะเยอะมากๆเลยที่นี่ ดูสิครับ โอ้โห เต็มไปหมดเลย เยอะมากๆครับ โอ้โห เยอะจริงๆวันนี้ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ที่อยู่ด้วยกัน แล้วก็ติดตามรับชมให้กำลังใจกัน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
我真不会跑。